นับตั้งแต่ที่พระบาทสมเด็จพระเจ้าอยู่หัวได้ทรงพระราชทานนามให้วิทยาลัยเทคโนโลยีและอาชีวศึกษาว่า สถาบันเทคโนโลยีราชมงคล เมื่อวันที่ 15 กันยายน พุทธศักราช 2531 และได้รับการยกฐานะเป็นมหาวิทยาลัยเทคโนโลยีราชมงคล ซึ่งพระมหากรุณาธิคุณของพระองค์ ที่มีต่อมหาวิทยาลัยเทคโนโลยีราชมงคลนั้น คือการเสด็จพระราชดำเนินในพิธีพระราชทานปริญญาบัตรตั้งแต่ปีพุทธศักราช 2524 ถึงปีพุทธศักราช 2533 จำนวน 4 ครั้ง ต่อมาในปีพุทธศักราช 2534 พระบาทสมเด็จพระเจ้าอยู่หัวได้ทรงพระกรุณาโปรดเกล้าโปรดกระหม่อมให้สมเด็จพระเทพรัตนราชสุดาสยามบรมราชกุมารีเสด็จแทนพระองค์มาพระราชทานปริญญาบัตรแก่บัณฑิตราชมงคลจวบจนบัดนี้ น้ำพระทัยของล้นเกล้าล้นกระหม่อมได้พร่างพรมบนดวงใจของบัณฑิตราชมงคล โดยบัณฑิตทุกคนต่างมุ่งมั่นในการปฏิบัติหน้าที่ในวิชาชีพที่ตนรับผิดชอบ เพื่อตอบสนองคุณของแผ่นดิน อีกทั้งยังน้อมนำพระราโชวาทที่พระองค์ได้พระราชทานในวันพระราชทานปริญญาบัตรมาเป็นเข็มทิศในการดำเนินชีวิตตลอดมา ปริญญากิตติมศักดิ์หมายถึงปริญญาที่สถาบันอุดมศึกษาที่มีการมอบปริญญาให้แก่บุคคลที่มีความรู้ความสามารถตามที่สถาบันอุดมศึกษากำหนด มีความรู้ความสามารถในองค์ความรู้ในสาขาวิชาที่จะมอบปริญญากิตติมศักดิ์ของผู้ที่ได้รับ ซึ่งต้องเป็นที่ประจักษ์และยอมรับโดยทั่วไป การกระทำที่เป็นคุณงามความดีอันเป็นประโยชน์ต่อส่วนรวมหรือสถาบันการศึกษาในปีการศึกษา 2554 นี้ ทางมหาวิทยาลัยเทคโนโลยีราชมงคล ได้มอบปริญญาบัณฑิตกิตติมศักดิ์แก่ผู้ทรงคุณวุฒิจึงถือว่าเป็นเกียรติและมีความศักดิ์สิทธิ์ของปริญญาของมหาวิทยาลัยสืบไป
ปริญญาอุตสาหกรรมศาสตร์ดุษฎีบัณฑิตกิตติมศักดิ์การจัดการผลิตทางอุตสาหกรรมรองศาสตราจารย์สมเจตทินพงศ์ ปริญญาวิศวกรรมศาสตร์ดุษฎีบัณฑิตกิตติมศักดิ์นายพยุงศักดาสาวิท ปริญญาศิลปะดุษฎีบัณฑิตกิตติมศักดิ์ศาสตราจารย์ปรีชาเถาทอง ปริญญาวิทยาศาสตร์ดุษฎีบัณฑิตกิตติมศักดิ์นายถกลเกียรติวีรวรรณ ปริญญาวิทยาศาสตร์มหาบัณฑิตกิตติมศักดิ์นายสันบุญเจริญ และปริญญาวิศวกรรมศาสตร์มหาบัณฑิตกิตติมศักดิ์นายพรชัยสวัสยานนท์ ด้วยเกล้าด้วยกระหม่อม
ปริญญาวิทยาศาสตร์ดุษฎีบัณฑิตกิตติมศักดิ์สิ่งทอและเครื่องนุ่งห่มนายบุญสิทธิ์โชควัฒนา ปริญญาวิทยาศาสตร์ดุษฎีบัณฑิตกิตติมศักดิ์เทคโนโลยีการพิมพ์นายชาวริตลิ่มอติบูล ปริญญาบริหารธุรกิจดุษฎีบัณฑิตกิตติมศักดิ์การจัดการนายฤทธิ์ธีระโกเมน และปริญญาข้ากรรมศาสตร์มหาบัณฑิตกิตติมศักดิ์อาหารและโภชนาการนางสายชนอาชานนท์ ด้วยเกล้าด้วยกระหม่อม
ปริญญาบริหารธุรกิจบัณฑิตกิตติมศักดิ์การจัดการคุณหญิงวรรณาสิริวัฒนภักดี ปริญญาอุตสาหกรรมศาสตร์ดุษฎีบัณฑิตกิตติมศักดิ์เทคโนโลยีไฟฟ้านายวิสิทธิ์พจน์สิทธิ์ ปริญญาวิศวกรรมศาสตร์มหาบัณฑิตกิตติมศักดิ์บริหารงานก่อสร้างนายโสพลเทียนเจษฎาชัย ปริญญาวิทยาศาสตร์บัณฑิตสัตวศาสตร์นายสุริยากิจสำเร็จ ปริญญาบริหารธุรกิจกิตติมศักดิ์การจัดการนายมนัสพันธนาวินและปริญญาวิทยาศาสตร์บัณฑิตกิตติมศักดิ์เทคโนโลยีการเกษตรนายพยนต์แสงสว่าง ด้วยเกล้าด้วยกระหม่อม
ปริญญาบริหารธุรกิจดุษฎีบัณฑิตกิตติมศักดิ์การจัดการ พระเทพคุณาภรณ์โสพลโสภณจิตโต ปริญญาวิศวกรรมศาสตร์ดุษฎีบัณฑิตกิตติมศักดิ์วิศวกรรมไฟฟ้ามิสเตอร์ชิเกกิคาโต ปริญญาคกรรมศาสตร์ดุษฎีบัณฑิตกิตติมศักดิ์ออกแบบแฟชั่นผ้าและเครื่องแต่งกายนางประภาพรนิ่มละออ ปริญญาครุศาสตร์อุตสาหกรรมดุษฎีบัณฑิตกิตติมศักดิ์นวัตกรรมและเทคโนโลยีทางการศึกษานายประเสริฐกลิ่นชู ปริญญาบริหารธุรกิจดุษฎีบัณฑิตกิตติมศักดิ์การตลาดนายพงษ์พันธ์วัฒนลิขิต ปริญญาคกรรมศาสตร์ดุษฎีบัณฑิตกิตติมศักดิ์การบริหารธุรกิจคหกรรมศาสตร์นางรัศาคำแบน ปริญญาวิศวกรรมศาสตร์ดุษฎีบัณฑิตกิตติมศักดิ์วิศวกรรมเครื่องกลนายวิเชียรเอ็มประเสริฐสุข ปริญญาวิศวกรรมศาสตร์มหาบัณฑิตกิตติมศักดิ์วิศวกรรมอิเล็กทรอนิกส์และโทรคมนาคมนางนวรัตน์ฤดีพิพัฒนพงศ์ปริญญาบริหารธุรกิจมหาบัณฑิตกิตติมศักดิ์การตลาดนางสุกัญชยาตันสุหัส และปริญญาเทคโนโลยีบัณฑิตกิตติมศักดิ์การออกแบบบรรจุภัณฑ์นายทิติวัฒน์ยิบยินธรรม ด้วยเกล้าด้วยกระหม่อม
ปริญญารัฐประศาสนศาสตร์ดุษฎีบัณฑิตกิตติมศักดิ์ รัฐประศาสนศาสตร์พลเอกสุรยุทธ์จุลานนท์ ปริญญาปรัชญาดุษฎีบัณฑิตกิตติมศักดิ์เทคโนโลยีและการจัดการพลังงานและสิ่งแวดล้อมอย่างยั่งยืนนายไพลินชูโชติถาวร ปริญญาศิลปศาสตร์บัณฑิตกิตติมศักดิ์การโรงแรมนายอานนท์มะสังหลง ปริญญาเทคโนโลยีบัณฑิตกิตติมศักดิ์ออกแบบผลิตภัณฑ์อุตสาหกรรมนายยุทธนาอโนไทยสินทวี ปริญญาเทคโนโลยีบัณฑิตกิตติมศักดิ์เทคโนโลยีสื่อสารมวลชนนางสายทิพย์มนตรีกุลณอยุธยา ปริญญาวิศวกรรมศาสตร์บัณฑิตกิตติมศักดิ์วิศวกรรมโทรคมนาคมนายนฤชาจิตปรีขันธ์ และปริญญาศิลปะบัณฑิตกิตติมศักดิ์จิตรกรรมนายภักดิ์ลิมพงศ์ด้วยเกล้าด้วยกระหม่อม
ปริญญาวิทยาศาสตร์ดุษฎีบัณฑิตกิตติมศักดิ์นายเจริญรุจิราโสพล ปริญญาวิศวกรรมศาสตร์ดุษฎีบัณฑิตกิตติมศักดิ์นายสำรวยสุมนานพันธ์ ปริญญาบริหารธุรกิจมหาบัณฑิตกิตติมศักดิ์นายดนัยดีโรจนวงศ์ ปริญญาบริหารธุรกิจมหาบัณฑิตกิตติมศักดิ์ นายบัณฑิตโทรักษา ปริญญาวิทยาศาสตร์มหาบัณฑิตกิตติมศักดิ์นายพระดอนการดา ปริญญาวิทยาศาสตร์มหาบัณฑิตกิตติมศักดิ์นายเพาะดีงาม ปริญญาครุศาสตร์อุตสาหกรรมมหาบัณฑิตกิตติมศักดิ์ว่าที่ร้อยตรีสมเด็จอภิยกุล ปริญญาบริหารธุรกิจบัณฑิตกิตติมศักดิ์นายนิพาวันอิทธพันธ์ ปริญญาวิศวกรรมศาสตร์บัณฑิตกิตติมศักดิ์นายบุญส่งแสงเพชร และปริญญาศิลปกรรมศาสตร์มหาบัณฑิตกิตติมศักดิ์นายใจคำตาปัญโย ด้วยเกล้าด้วยกระหม่อม
ปริญญาบริหารธุรกิจดุษฎีบัณฑิตกิตติมศักดิ์นายประสานไตรรัตน์วรกุล ปริญญาบริหารธุรกิจดุษฎีบัณฑิตกิตติมศักดิ์การจัดการนายอดิเรกศรีประทักษ์ ปริญญาวิทยาศาสตร์มหาบัณฑิตกิตติมศักดิ์สัตวศาสตร์นายเรวัตวัชราไทยและปริญญาศิลปศาสตร์มหาบัณฑิตกิตติมศักดิ์นายถาปกรณ์ดิษยนันท์ด้วยเกล้าด้วยกระหม่อม
ปริญญาบริหารธุรกิจดุษฎีบัณฑิตกิตติมศักดิ์การจัดการนายสุวุฒิเชิดชัย ปริญญาบริหารธุรกิจดุษฎีบัณฑิตกิตติมศักดิ์การจัดการนายสมชายเหล่าสายเชื้อ ปริญญาวิทยาศาสตร์ดุษฎีบัณฑิตกิตติมศักดิ์เคมีศาสตราจารย์มาซาโยชิโอคุโบะ ปริญญาบริหารธุรกิจมหาบัณฑิตกิตติมศักดิ์การจัดการนายปีชาลิ้มบัว ปริญญาศิลปมหาบัณฑิตกิตติมศักดิ์ประติมากรรมนายสมานแสนทอง และปริญญาวิทยาศาสตร์มหาบัณฑิตกิตติมศักดิ์เทคโนโลยีการเกษตรนางกัญญาอ่อนศรี ด้วยเกล้าด้วยกระหม่อม
ผม มีความดีใจ และเป็นเกียรติ ที่ราชมงคลนี้ให้เกียรติกับผมมาก ในครั้งนี้ เพราะผมก็คิดว่า ถ้าผมมีโอกาส ผมก็อยากจะตอบแทนให้ราชมงคลให้ มากที่สุด เท่าที่ผมจะทำได้ถ้าใน โอกาสหน้า และผม จะ นำที่ราชมงคลนี้ให้ผมให้เกียรติผมอันนี้ เชิดชูให้ราชมงคลนี้ เจริญรุ่งเรืองยิ่งขึ้นครับ
ก็ต้องขอบคุณนะครับ ผู้บริหารคณะวิศวกรรมศาสตร์นะครับ แล้วก็ผู้บริหารของมทรธัญบุรีนะครับ ที่ได้นะครับ มอบปริญญานะครับดุษฎีบัณฑิต ทางด้านวิศวกรรมศาสตร์เนี่ยให้กับผมนะครับ แล้วก็คิดว่า คงมีความร่วมมือนะครับกับมหาลัยในอีกหลายๆด้านนะครับ ไม่ว่าเรื่องสาหกิจศึกษานะครับ เรื่องการที่จะถ่ายทอดเทคโนโลยีนะครับแลกเปลี่ยนนะครับ ความรู้ซึ่งกันและกันนะครับ
Yeah, this time I'm very, very happy and proud to receive honorable doctorate degree from RMUTI. Yeah.
วันนี้ก็ถือว่าเป็นเกียรติอย่างสูง ที่ทาง มหาลัยราชมงคลตะวันออก ได้มอบมาปริญญา อุตสาหกรรมศาสตร์ดุษฎีบัณฑิตกิตติมศักดิ์ให้กับผมนะครับ ผมรู้สึกว่าการได้เป็นบัณฑิตในครั้งนี้ มีความภาคภูมิใจเป็นอย่างยิ่งนะครับ เพราะสิ่งที่ ได้ทำมาต่างๆในตลอดระยะเวลา หลายสิบปีนะครับณวันนี้เราก็ได้นำความรู้ความสามารถ มาสร้างประโยชน์สร้างคุณประโยชน์สร้างชื่อเสียงให้ประเทศชาติ
คือได้รับปริญญาใบนี้นะครับ จริงๆแล้ว ก็ถือว่า เป็นปริญญาที่ สูงส่งแห่งชีวิตของผม ครั้งหนึ่งในชีวิตที่ได้มา การต่อสู้กว่าจะได้สำเร็จ ถึงคำว่าเศรษฐกิจพอเพียง ของชุมชนในหมู่บ้าน เป็นการต่อสู้ที่ยากครับ กว่าจะสำเร็จได้แต่ละครั้ง
รู้สึก ภาคภูมิใจแล้วก็เป็นเกียรติอย่างมากนะครับที่ ได้รับ ปริญญาบัตร ใบนี้นะครับ แล้วก็ สำหรับ สถาบันที่ให้มาก็ ต้องขอขอบคุณแล้วก็เราก็มีส่วนที่มาช่วยเหลือในเรื่องของ <coughs> การจัดให้มีพนักหมายถึงว่าเด็ก ในการที่จะมาสามารถที่จะฝึกงาน ที่จะเรียนรู้งานต่างๆแล้วก็มาฝึกกันได้นะครับ
ครับผมรู้สึกเป็นเกียรติอย่างยิ่ง แล้วก็มีความยินดีนะครับ ที่ทางมหาวิทยาลัยราชมงคลรัตนโกสินทร์ให้เกียรติกับผมในส่วนของ รับและทานปริญญาบัตรสาขาวิศวกรรมโทรคมนะครับรู้สึกเป็นเกียรติอย่างยิ่งมาก ถ้า นักศึกษาหรือทางอะไรเนี่ยผมถ้ายินดีอย่างยิ่งนะครับ ก็ให้ความร่วมมือกับราชมงคล ในการเรื่องด้านโทรคมต่างๆนะครับ ในส่วน
ขอบคุณ ครูบาอาจารย์ทุกท่านนะที่ให้ มอบสิ่งนี้ให้กับผมเพราะว่าผมไม่คิดว่า จะได้นะพูดตรงๆนะฮะเพราะว่า เมื่อกี้มันเลยคุยกันเล่นๆกับเพื่อนๆบอกนี่ผมเข้าเรียนปี08นะปีนี้55ผมได้จบแล้วนะ47ปี <laughs> เลยคุยกันเล่นๆว่า คือเราทำไปตลอดเลยเราทำเลยระหว่างที่เราทำเนี่ยเราไม่ได้หวังอะไร แต่ตลอดระยะก็มีผู้หลักผู้ใหญ่ที่เห็นคุณค่าว่าเรามีสิ่งที่ดีงามให้และผมก็จะถูกเชิญเป็นวิทยากรเยอะมากเลยที่ถูกเชิญไปเพื่อจะเผยแพร่กับเด็กๆมั่งอะไรผู้ใหญ่มั่งอะไรเงี้ย จะบ่อยมากจนถ้าผู้หลักผู้ใหญ่เขาเห็นถึงสิ่งที่เราทำอยู่ แล้วเป็นการกุศลด้วยเวลาทำงานกิจกรรมอยู่เป็นงานการกุศลเนี่ยค่อนข้างเยอะมากที่เวลาไปนู่นไปนี่อะไรเงี้ย สิ่งเหล่านี้ก็คงจะเป็นสิ่งที่ได้รับกลับมาขอบคุณมาก
ก็ภูมิใจมากวันนี้ได้รับปริญญา มหาบัณฑิตกิตติมศักดิ์ภูมิใจมากค่ะว่าเราทำคุณงามความดีมาแล้ว 50 ปี ภูมิใจมากจะยึดมั่นในหลวงที่ว่าพอเพียง แล้วก็เพื่อประเทศชาติ ทดแทนแผ่นดินของประเทศไทยค่ะนะคะกราบขอบคุณมากๆนะคะ เราทำความดีเพื่อพ่อหลวงของเรานะคะ ขอบคุณค่ะ ขอบคุณค่ะ ขอบคุณค่ะ
มหาวิทยาลัยเทคโนโลยีราชมงคล มิ่งพระภูวดลพระราชทานสมญานามให้ สีน้ำเงินเป็นงามอารามตาใจ เกียรติคุณสมนามยิ่งใหญ่ล้ำเลอค่า จะเทิดทูนบูชาไว้นิรันดร์